เป็นพ่อคนไทยเป็นร่วมมือร่วมใจกันดีเนาะ เพิ่นจะบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว เพิ่นก็นักท่องเที่ยวถึงเพิ่น มาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อความอันนี้เขาเอิ้นว่า ชื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อันนี้เด้อเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีที่สู่ผู้สุขคน มามิตรจากขออนุญาต PPFC มาอัปเดต นา ในห้างไอคอนสยามนะครับทุกคน ว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเมืองไทยนี่หลายบ่เนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยทุกคน อันนี้จะเป็นชั้น2เด้อพี่น้องเด้อ มาเม็ดกา นั่งรถ BTS มาลงสถานีกรุงธนบุรีเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ มาต่อ กรุงธนบุรีมาลงที่เจริญนครนะทุกคนค่ารถกา จากกรุงธนบุรีมาลง กรุง เจริญนครเนี่ยก็16 บาทนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวเป็นหม่องพนังพักคอยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่ง สันรางกับบะเม็ดได้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้บะเม็ดอยู่สัน2อยู่นะท่านผู้ชม บะเม็ดจะมาอัปเดต การท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะอยู่ที่ห้าง ไอคอนสยามนะ โอ้โหท่านผู้ชม เพิ่นมุ่งดูยังเนาะเพิ่นแนมยังเนาะเนี่ยคือหลายเนาะ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้นักท่องเที่ยวสุดยอด เต็มคาราเบลเลยท่านผู้ชม โอ้โหเงินทั้งนั้นท่านผู้ชม เงินเข้าประเทศไทยทั้งนั้นเลยบัดนี้โปรยเงินอย่างเดียวเนาะประเทศไทยเดี๋ยวนี้ การท่องเที่ยวของเมืองไทยเราสุดยอดโอ้ อ๋อท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งมุมนั้นเนาะกับบะเม็ด โอ้โห แบบบะเม็ดบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้นะทุก พี่น้อง ลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ โอ้โห ห้างแตกเลยท่านผู้ชม เงินเข้าประเทศไทยทั้งนั้นจากนักท่องเที่ยวนี่มือหนึ่งก็ โอ้หลายล้านอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห แบบแน่นเลย <laughs> สุดยอด โอ้มันแต่งตัวแบบไทยๆนะท่านผู้ชมแบบสวยงามขนาดเลย โอ้ โอ้โห แบบบ่มีเทนกาโอ้ดีใจหลายเนาะเห็นนักท่องเที่ยวหลายแบบนี้ เมืองไทยสุดยอด ข้างในบ่มีว่าน่าจะเป็นไกด์นะท่านผู้ชมมันถือป้ายแบบนี้น่าจะเป็นไกด์มันนำเที่ยวไกด์นำเที่ยวนั่นแหละ โอ้โห
จริงนะ
ท่านผู้ชมครับมาเบิ่งกับบ่าวมิตรเนี่ย ผมก็หูก็เห็นท่านผู้ชม โอ้ย ดีใจหลายบ่าวมิตรไม่เห็นนะเนี่ยโอ้ยการท่องเที่ยวเมืองไทยสุดยอดพี่น้องมาเบิ่งกับบ่าวมิตรแน่เนี่ย บ้านเมืองคนคือสุดยอดแต่การท่องเที่ยวแน่นเลยสั้นอันนี้จะเป็นสั้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะทางบ้านที่FC เพิ่นบ่ได้มีโอกาสมานะท่านผู้ชมมากะเบิ่งผ่านคลิปบ่าวมิตรได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดีใจหลายบ่มีเห็นแน่นี่ สุดยอดสุดยอด โอ้ข้างหน้ามันเปิดเพลงนะพี่น้องบ่มีก็จะได้กลับคืนนะเพราะว่าอย่าติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกลับคืนนะพี่น้องเด้อแต่ว่าทั้งนั้นก็หลายนะแต่พี่น้องคน โอ้ไหวไหวมันเป็นแบบว่ามันเปิดเพลงนะพี่น้องติดลิขสิทธิ์แน่นอนบ่มีก็จะลบเพลงเนาะ โอ้โหพี่น้อง เงินไหลเข้าประเทศไทยทั้งนั้นเลย มันเป็นงานยังในเบียร์กับนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย มีขอขอบคุณ FC ที่เพิ่นติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องมาเม็ดนะพี่น้องเนาะ ฝากรบกวนพี่น้องในเด้อที่เขามารับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์มาเม็ดนะพี่น้องก็ได้ให้มาเม็ดมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้โห แบบว่าเต็มคาราเบลเลย สุดๆเลยการเมืองไทยช่วยแน่นๆเลยท่านผู้ชม โซนนี้ก็เยอะมาก โซนนี้มันจะออกจากหางเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหมันจะมีเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้นะ โอ้โห มันโอ้แบบมันเซลฟี่ สวยงามขนาดพี่น้องไปรับชมครับบ่าวมิตรต่อเลยนะพี่น้องนะ ประเทศไทยในการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ อันดับหนึ่งนะแต่ก่อนมันจะ เป็นอันดับสองของประเทศปารีสนะท่านผู้ชมแต่ว่าทุกเมื่อนี่เพิ่น ขยับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะถือว่าสุดยอดเลย เป็นพอคนไทยเป็นร่วมมือร่วมใจกันดีเนาะ เพิ่นจะบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว เพิ่นก็นักท่องเที่ยวถึงเพิ่น มาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อความอันนี้เขาเตือนว่า ชื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อันนี้เดี๋ยวเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ อ๋อทุกคน โอ้โหเต็มเลย หลายด้วยหน่อยให้ภาพบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ แต่หลายด้วยหน่อยก็เบิ่งเอาพี่น้อง นักท่องเที่ยว โอ้ ไปแล้วพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ โอ้ โอ้ยดีใจหลายเห็นนะนี่ นักท่องเที่ยวหลายดีพี่น้อง เต็มเลยท่านผู้ชม โอ้โหเงินทั้งนั้นท่านผู้ชมแล้วมาเมจะขึ้นไปข้างบนเนาะ โอ้โห เห็นไหมพี่น้อง เงินทั้งนั้นไหลเข้าประเทศไทย โกยเงินอย่างเดียวเนาะประเทศไทยการท่องเที่ยวแบบว่า สุดยอด ไปเดินไปข้างบนกับประมิตรเลย มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มเลย แต่สะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะ โอ้โห ห้างแตกเลยทุกคน โอ้โห ผมมีดีใจหลายนักท่องเที่ยวหลายแบบนี้ ถึงโมเมนต์ประเทศบ่มีแต่บ่มีก็ดีใจเนาะแบบว่าปลาบปลื้มใจนะท่านผู้ชม เงินไหลเข้าประเทศไทยแบบเรียกว่าปังสุดๆนะ เต็มคาราเบลเลย โอ้โห ข้างนอกมันก็จะตกแต่งแบบตกแต่งไฟสีแบบสวยงามนะพันจะต้อนรับปีใหม่นะคิดว่านะมาเบ็ดเนาะ ต้นคริสต์มาสข้างนอกก็โอ้โหมันไฟแสงสีสวยงามนะ โอ้โห ประเทศไทยเป็นประเทศที่นิยม ประเทศที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดเนาะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะทุก แต่ก่อนนะประเทศไทยมันจะล่องปารีสบ่ทุกคนมันล่องปารีสนะแต่คู่มือนี่เพิ่นจาก ปัจจุบันนี่เพิ่นขยับขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วการท่องเที่ยวของเมืองไทย เป็นอันดับหนึ่งเลยนะทุกคน โอ้โห โอ้โหสุดยอด สำหรับพี่น้องตัวนี้สั้นสองเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่านักท่องเที่ยวก็เต็มอยู่นะทุกคน ก็เต็มอยู่พี่น้อง โอ้โหแบบเต็มคาราเบลเลย อ่ะมาเม็ดกา จะขอจบ คลิปเพียงสำนี้เนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องมาเม็ดคนดี ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาเมียดเด้อพี่น้องเด้อเพื่อทำคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณมากๆครับ